ส่วนเรื่องความคืบหน้าการเจรจาเรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐนะคะ ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ จากท่านนายกรัฐมนตรีว่าทางด้านคณะผู้แทนของไทย หรือว่าทีมไทยแลนด์เนี่ยพร้อมเดินทางไปหารือกับตัวแทนของสหรัฐอเมริการะดับรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะหัวหน้าคณะได้เดินทางไปเจรจาเกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจและการปรับขึ้นภาษีกับทางรัฐบาลสหรัฐ แล้วก็ได้กำหนดวันหารือกับตัวแทนสหรัฐระดับรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ส่วนจะเป็นใครต้องรอยืนยันอีกครั้ง โดยมั่นใจค่ะว่าข้อเจรจาต่อรองของไทยค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร เชื่อมั่นในผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศเพราะสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยมาอย่างยาวนาน การพูดคุยจึงน่าจะเกิดผลดีกลับมา ส่วนในรายละเอียดของการเจรจานายพิชัยจะเป็นผู้แจ้งรายละเอียดทั้งหมด
คิดว่าเอ่อคิดว่าเรามีข้อที่ไปเจรจาต่อรองเนี่ยค่อนข้างเอ่อแข็งแรงนะคะแข็งแรงพอสมควรเลยแล้วก็เรามั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องของการเอ่อบวกบวกทั้งสองประเทศเราเราคิดว่าเราเป็นประเทศเอ่อ ที่ที่ ต้องคุยกันอย่างเขาเรียกว่าอะไรแฟร์ๆนะคะว่าจริงแล้วเราก็สามารถให้ประโยชน์กับเขาได้เช่นกันเขาก็ให้ประโยชน์กับเราได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุยเป็นแนวนั้นมากกว่าเพราะจริงๆแล้วไทยกับอเมริกาเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมายาวนานซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าน่าจะคุยแล้วแล้วเกิดผลดีนะคะแน่นอนว่าเราต้องดู ผลประโยชน์ของประเทศเราต้องดูผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อจะไม่ให้เสียในเรื่องนี้ด้วยอันนี้คือสำคัญมากๆอยู่แล้วทราบทราบว่าต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะ
นักข่าวถามต่อนะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของมีการพูดคุยไหมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับนะคะบอกบอกว่าคุยกันหลายคนแบบไม่เป็นทางการค่ะเช่นเดียวกับการหารืออย่างจริงจังกับนายทักษิณในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตสถานการณ์ของสหรัฐบอกว่ามีการพูดคุยกับอีกหลายคนแล้วก็พูดคุยถึงทิศทางว่าจะไปในด้านใดยืนยันบอกว่าในเหตุการณ์ปกติก็สามารถที่จะยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐได้แต่ขณะนี้ทุกประเทศก็กำลังเข้าคิวกันอยู่ค่ะเพื่อขอเจรจากับสหรัฐดังนั้นไทยก็ควรเป็นไปตามกระบวนการค่ะ
ทางด้านคณะผู้แทนจากญี่ปุ่นนะคะก็ได้มีการเข้าพบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐแล้วเพื่อที่จะไปเจรจาเรื่องการค้า หลังจากที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยต้องเผชิญกับมาตรการภาษีที่ทรัมป์ได้ประกาศใช้กับประเทศคู่ค้าทุกประเทศ เฉพาะญี่ปุ่นนะคะถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้าสูงที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยรายงานข่าวค่ะระบุเพียงว่าทรัมป์นั้นพอใจกับการเจรจาครั้งนี้ ซึ่งมีขึ้นที่ทำเนียบขาวค่ะ โดยมีรัฐมนตรีคลังและก็รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐเข้าร่วมในการเจรจาด้วย แต่ว่าก็ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆนะคะ ขณะที่ทางด้านนายเรียวเซ อากาซาวะหัวหน้าคณะผู้แทนญี่ปุ่นก็ได้บอกว่าสหรัฐต้องการบรรลุข้อตกลงกับญี่ปุ่นให้ได้ภายใน เก้าสิบ วันนี้ หรือก่อนที่ระยะเวลาผ่อนผันการระงับใช้มาตรการภาษีของสหรัฐนั้นจะสิ้นสุดลงในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่จะถึงค่ะ
มี